ชัชชุอร โมกศรีรับเกมดวล ญี่ปุ่น หนักแน่ชี้วอลเลย์บอลหญิงไทยต้ององค์ลงทุกคนหัตถยา บำรุงสุขตั้งเป้าโชว์ศักยภาพให้เต็มที่ วันที่ 4 กันยายน 66 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 ประจำปี 2566 ณ สนามชาติชายฮอลล์รอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 วอลเลย์บอลหญิงไทยเอาชนะเวียดนามไปแบบสุดมัน 3-1 เซต 23-25 25-14 25-19 และ 25-23 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่ม E หลังจบเกม บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี หัวเสาตัวเก่งวอลเลย์บอลหญิงไทย เปิดเผยว่า เกมวันนี้เราแอบผิดพลาดกันค่อนข้างเยอะยังไม่เป็นที่น่าพอใจของหนู อยากจะทำให้ดีกว่านี้เราก็ต้องกลับไปซ้อมแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขต่อไป เซตที่ 2 ลงมาหลอกเขาไม่ให้ตีไหลหลังก็ดีค่ะ ที่ลงมาช่วยทีมเก็บชัยชนะ 3 เซตที่เหลือ ส่วนเกมกับญี่ปุ่นเราต้ององค์ลงกันทุกคน ถือว่าเป็นอีกเกมที่หนักแต่ยังไงเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ด้าน เตย บอลเร็วตัวเก่งทีมชาติไทยกล่าวว่ารายการที่แล้ว CV League 2023 เราไม่ได้ไปแข่งกับเพื่อนพอมาแข่งรายการนี้ก็ต้องใช้เวลาปรับให้เข้ากับตัวเซตอีกมาก เพราะเหมือนยังไม่เข้าระบบกับทีม ส่วนโดยรวมของทีมก็ยังมีขาดขาดเกินเกินแต่ทุกคนก็ยังช่วยกันได้ดี เกมกับญี่ปุ่นเราก็ต้องเล่นของเราให้เต็มที่ ญี่ปุ่นเขามีเกมที่เหนียว เราก็ต้องโชว์ศักยภาพของเราออกมาให้เต็มที่